ถ้าเกิดพูดถึงการเอาเกมเก่ามาขายใหม่ สิ่งที่เรามักจะเห็นในวงการเกม คือเอาเกมเก่า มาปรับปรุงเพื่อให้เข้ากับยุคสมัย ปรับปรุงเนื้อเรื่อง ปิด plot hole หรืออยากจะเอามาขายใหม่ port ลงเครื่องใหม่อะไรก็ว่ากันไป ส่วนใหญ่จะเป็นการ reboot remake ไม่ก็ remaster มีอยู่ 3 อย่าง remake ก็คือการสร้างใหม่ reboot อาจจะเป็นการสร้างใหม่ ใช้ของเดิม มีกลิ่นอายเดิมแต่ไม่เหมือนเดิม remaster คือการปรับปรุงคุณภาพให้ดีขึ้น ทั้งภาพและเสียง ไม่ใช่การสร้างใหม่ทั้งหมด แต่ทุกอย่างมันก็จะแบกความหวังของคนเล่นเอาไว้ครับ ซึ่งบางครั้งความหวังนั้นมันก็เละไม่เป็นท่า วันนี้ผมหมีเกมเมอร์จะมาเล่าให้ฟังครับ เล่าถึงเกมที่เอากลับมารีเมคใหม่ แต่ห่วยกว่าเดิม ในหัวข้อเกมรีเมคสุดห่วย มาดูกันว่ามีเกมอะไรบ้าง Secret of Mana เกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าในช่วงที่มันออกมา เป็นเกม RPG ชื่อดัง เป็นหนึ่งในตำนานเทียบเท่า Dragon Quest หรือ Final Fantasy เลย เรียกว่ามันเป็นเกมที่ออกตัวมาในจุดใกล้ๆกัน และทำได้ดีด้วย เนื้อเรื่องของเกมเหมือนเกมแฟนตาซีคลาสสิกทั่วๆไป แต่น่าเสียดายครับที่หลังจากนั้นเกมไม่ได้ถูกสานต่ออย่างจริงจังอะไรมาก จนกระทั่งเมื่อปีก่อนหน้า ทางค่ายตัดสินใจหยิบมาปัดฝุ่นใหม่ และทำลงขายให้กับหลาย ๆ เครื่อง ไม่ว่าจะเป็น PC และคอนโซลต่างๆ โดยความพิเศษของการรีเมคครั้งนี้ คือเปลี่ยนจากสไตล์ภาพ pixel art ให้เป็นภาพ 3D ตัวเกมวางจำหน่ายในปี 2018 ครับ แฟนเกมนี้เนี่ยตั้งตารอกันอยู่ไม่น้อย แต่ก็ต้องบอกว่าผิดหวังไปตามๆกัน หลักๆ คือนอกจากภาพที่เปลี่ยนไปแล้ว ตัวเกมไม่มีอะไรดีขึ้นเลยแอนิเมชันตัวเกมก็ไม่โอเค หรือแม้แต่ gameplay ระบบที่แทบจะยกของเก่ามาใช้ มันทำให้เกมดูล้าสมัย หรือบางอย่างก็แย่กว่าของเดิมด้วยซ้ำแถมตอนที่มันออกมา ตัวเกมมีบั๊กเต็มไปหมด เหมือนกับว่าทางค่ายไม่ได้ใส่ใจอะไรขนาดนั้น แล้วด้วยคุณภาพที่ออกมาไม่ค่อยดี มันทำให้คำวิจารณ์แย่ไปตามกัน แฟนๆ หลายๆ คนผิดหวังครับ แต่เอาจริงๆ ถ้าเกิดใครไม่รู้จักเกมนี้มาก่อน ก็น่าจะพอสนุกกันได้ เป็น RPG ภาพแฟนตาซีน่ารักน่ารักทั่วไป ข้อดีเลยคือสำหรับคนอ่อนภาษามันมีภาษาไทยครับ ต่อมาคือ Warcraft 3 Reforged อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรีเมคสุดห่วย หรือจะเรียกว่า Warcraft 3 Remaster ดิ คือตอนที่มันออกตัวอย่างมาเนี่ย คนก็ hype ไปตามๆกันครับ ด้วยที่ว่า Warcraft ภาค 3 เนี่ย มันประสบความสำเร็จสุดๆ มีอะไรให้เล่นมากมาย เนื้อเรื่องก็ดี มี custom map ที่ก่อกำเนิดเกมใหม่มากมาย แต่กลายเป็นว่าพอเกมเกมนี้ออกมาจริงๆ มันออกมาพร้อมดราม่าครับ ออกมาพร้อมดราม่าและคุณภาพตัวเกมที่ไม่โอเค ผมเคยทำคลิปเล่าแบบยาวๆไปแล้ว วันนี้จะเล่าให้ฟังแบบสั้นๆแล้วกันครับ คือตอนเปิดมาเนี่ย ทางบริษัทบอกว่าเกมนี้จะไม่ใช่แค่การ remaster ธรรมดา แต่มันจะเป็นอะไรที่มากกว่านั้น มีการทำโมเดลใหม่ทำโน่นทำนี่ใหม่ ทำ cutscene ใหม่ แต่พอเปิดมาจริงๆ ตัวเกมมีปัญหาครับ ทั้งปัญหาการเชื่อมต่อ หรือการอัปเดตเกมเก่า หลายอย่างถูกตัดออกไป และที่โดนด่าหนักเลยคือ cutscene ที่เอามาโปรโมทเกม ดันไม่มีในเกม ตัวเกมใช้ cutscene เดิมแอนิเมชันหลายอย่างถูกตัดออกไป คือบางอย่างน้อยกว่าต้นฉบับ ต้นฉบับทำดีกว่า ยังไม่รวมเรื่อง custom map ที่สร้างในเกมนี้ บริษัทดันเขียนข้อตกลงมาว่า ผู้ที่สร้าง custom map ในเกมนี้ จะไม่ได้สิทธิ์อะไรสิทธิ์ทั้งหมดจะตกเป็นของบริษัทเรียกว่ายับครับด่ากันยับเลย ยังไม่รวมว่าพอด่าแล้วคนอยาก refund ก็ refund ไม่ได้ด้วย คือทั้งยับทั้งเละไม่รู้จะเรียกว่าอะไร Resident Evil 3 เกม Survival Horror ที่เป็นตำนาน และเล่าเรื่องราวได้อย่างน่าประทับใจ โดยจุดเริ่มต้นมันเริ่มจากคฤหาสน์ชานเมือง ขยายสเกลไปยังเมืองทั้งเมือง ภาค 1 ภาค 2 ก็มี remake ออกมาครับ และมันทำได้ดี ไม่ได้ดีถึงขั้น perfect มีจุดติดติดขัดขัดๆอยู่บ้าง แต่โดยรวมทำออกมาได้โอเคมากๆทำให้แฟนๆ หลายคนเฝ้ารอการ remake จากภาค 3 หลายคนหวังว่ามันจะออกมาดีไม่แพ้กัน ถึงระหว่างรอจะมีดราม่าอยู่บ้าง เรื่องชุดตัวละคร เรื่องหน้าตาตัวละคร แต่ก็ไม่ได้ดราม่าอะไรกันมากครับ เป็นดราม่าเบาๆ แต่พอเกมออกมาจริงๆ <laughs> เอาจริงๆ ตัวเกมมันก็ไม่ได้แย่ครับ เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่ง แต่ในฐานะเกมปิดไตรภาคในตำนาน ถือว่าห่วยและน่าผิดหวังครับ เพราะนอกจากภาพที่สวยและอัปเกรดตามยุคสมัยของมัน อย่างอื่นแทบจะไม่มีอะไรเทียบภาคเก่าได้เลย เอาแค่เทียบภาค 2 remake ก็แย่กว่าแล้ว คือตัวเกมภาคนี้เนี่ยสั้นมากๆ เนื้อเรื่องแปลกๆ ตัดอะไรไปหลายอย่าง ตัดส่วนสำคัญของเนื้อเรื่องตัด map ที่น่าเล่นเสน่ห์ของตัวละครไม่มี บอสที่น่าจดจำของตัวเกมก็กลายเป็นบอสโง่ๆหลายคนบอกว่านี่ไม่เหมือนภาค 3 เหมือน DLC ของภาค 2 remake ซะมากกว่า เรียกว่าถ้าเกิดใครที่เฝ้ารออยู่ คงจะโคตรผิดหวังแน่ๆครับ อย่างน้อยก็ผมคนหนึ่ง เกมต่อมา 13 หรือ 13 เกมนี้เป็นเกมที่ออกมาช่วงต้นปี 2000 ครับ เป็น FPS สุดมัน ที่ตราตรึงใจใครหลาย ๆ คน หลายคนหรือเปล่าไม่รู้แหละ แต่เป็นเกมที่ผมชอบมาก เป็นเกมที่เล่าเรื่องได้น่าตื่นตาตื่นใจในสมัยนั้น ด้วยตัวเกมเล่าเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่มีรอยสักหมายเลข 13 อยู่บนตัว แล้วคนคนนี้เนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับการสังหารประธานาธิบดีที่เกิดขึ้นมาไม่นานนี้เอง แต่เขาดันความจำเสื่อมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น โดยตัวเกมเนี่ย remake ออกมาในปี 2020 ก็ตาม step ของเกมใน list นี้แหละครับ เปิดตัวให้คนหายและ remake ออกมาห่วยกว่าต้นฉบับ ตัวเกมมีปัญหามากมายทั้งด้านภาพเสียงและ bug ต่างๆ ยังไม่รวมปัญหาด้านเทคนิคของตัวเกม จนทำให้ออกมาทีแรกโดนด่ายับครับ หลายๆ คนบอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิด remake มาห่วยขนาดนี้ ไปซื้อต้นฉบับมาเล่นยังดีสักกว่า คุ้มกว่าตั้งเยอะ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าตอนนี้มีการปรับปรุงเพิ่มเติมหรือเปล่า ถ้าเกิดใครเคยเล่นเวอร์ชันปรับปรุง ลองเล่าให้ฟังกันได้ครับ แต่วันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ กับเกมรีเมคสุดห่วย เกมที่รีเมคแล้วไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่ แต่นี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของการเอามาทำใหม่ครับ คือมันจะต้องถูกเปรียบเทียบกับของเดิม แล้วถ้าเกิดยิ่งทำได้ไม่ถึงของเดิม มันก็น่าเสียดายครับ ก็นั่นแหละครับ เอาเป็นว่าคุณคิดยังไงกับเกมเหล่านี้ หรือมีเกมไหน ที่คุณคิดว่ามันรีเมคแล้วห่วยมากๆ ลองคอมเมนต์คุยกันได้ ส่วนสำหรับวันนี้ผมหมีเกมเมอร์เนี่ย ต้องขอตัวไปก่อนถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ